<coughs> นะครับคนพวกนี้นะครับมันถึงว่านะครับลุงมงคลก็ถึงว่านะครับคนประเภทพวกนี้ นะครับนะมันเข้ามานะครับหลอก FC นะครับ FC เขาบางทีบางคนก็เข้ามาแบบบริสุทธิ์ใจนะ FC ฝั่งจำเลยบางทีก็เข้ามาแบบบริสุทธิ์ใจก็คือไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ เห็นไหมไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับพวกเราก็ไปหลอกไปไอ้พวกนี้ก็หากินหลอกนะครับยิ่งไอ้เตี้ยทุกวันเนี่ยนะไอ้เตี้ยล้านเปอร์เซ็นต์หลอกล้านเปอร์เซ็นต์เลย นะครับสิ่งที่เตี้ยพูดมานะครับลุงมงคลรู้ประวัติทุกคนนะครับเห็นไหมรู้ประวัติทุกคนไอ้เตี้ยมันโกหกเขาอะนะครับนะครับเหมือนในไอ้อะไรนะครับไอ้เจ้าป่วยเนี่ยอันนี้เราไม่ว่า นะครับเจ้าป่วยนะก็ฟาดในกลุ่มเดียวกันนะครับกลุ่มไอ้ซอนั่นแหละ นะครับกลุ่มไอ้ซอดั้งเดิมนะเขาฟาดกันนะครับฟาดกันยังไม่หยุดเนี่ย นะครับมาฟาดกันยังไม่หยุดนะเห็นไหมล่ะเพราะมันไม่มีกลุ่มฟาดแล้วไงนะครับมันจะไปฟาดใครล่ะ นะครับมันจะไปฟาดใครล่ะ นะครับ นะครับตอนนี้นะครับแม่เขาไปถึงไหนแล้วมันไม่คุยเรื่องแม่แล้วเห็นไหมล่ะ มันไม่คุยเรื่องแม่แล้วนะครับตอนนี้นะ ครับมันไม่คุยเรื่องแม่แล้วนะมันคุยเรื่องอะไรนะครับเรื่องของพวกตัวเองนั่นแหละที่เคยหลอกเคยลวงคนเข้ามานะครับเคยหลอกเคยลวงเข้ามานะครับแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มันก็มีส่วนร่วมในการหลอกด้วย นะครับ นะครับหลายๆวงแหวนรอบนอกนะครับนะก็มีส่วนร่วม ส่วนร่วมในการหลอกเขาทั้งนั้น นะครับ ถ้าลุงมงคลคุยเรื่องไอ้ซอนนะครับเสียซอนนะครับดิฉันเลิกติดตามมานานแล้วนะครับยาลันล่าจริงๆนะครับ นะครับคุณย่าลันล่านะครับเมื่อก่อนเป็นคุณย่าออโต้นะครับเดี๋ยวนี้ไม่โต้แล้วนะครับลันล่านะครับนะ นี่แหละนะครับลุงมงคลก็ถึงว่าเอ๊ะมันหลอกมันนะครับ FC บางกลุ่มบางพวกนะครับยังที่อยู่กับจำเลยตอนนี้ นะครับบางคนนี่นะครับเห็นไหมล่ะ บางคนนี่นะครับ ก็ซื่อจริงๆนะครับใสซื่อไม่รู้ นะครับหลงเชื่อกลุ่มไอ้พวกนี้ นะครับหลงเชื่อกลุ่มไอ้พวกนี้ นะครับเนี่ยนะเห็นแล้วมาถึงจนทุกวันนี้นะครับนะเห็นไหมทนายเขาเนี่ยก็พูดอ่อยอ่อยอ่อยแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมที่ไปมาครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับพูดอ่อยอ่อยอ่อยแล้วพูดไม่เต็มปากเต็มคำ นะครับก็แปลกดีนะครับ นะครับก็แปลกดีนะครับเห็นไหมพูดอ่อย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 แล้วเดี๋ยวนี้นะทนายเขานะ นั่นแหละเห็นไหม แล้วก็นะครับเห็นไหมทุกวันเนี่ยยังหาเงิน ในการไปซ่อมแซมในการไปซ่อมแซม พ่อปู่ของเขามันอาจจะเป็นจริงก็ได้ นะครับไม่มีใครบริจาคแล้วนะครับเขารู้ว่าพื้นมันหมดแล้วไง เขารู้พื้นมันหมดแล้วนะครับไอ้จำเลยเนี่ยนะครับไม่มีใครบริจาคแล้วมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเนี่ยจริงๆนะครับเห็นไหมมันบอกว่ามันไม่รับบริจาคช่วยสนับสนุนสินค้า นะครับแล้วสินค้าน่ะไปทำอะไรอ่ะ นะครับนะเอาสินค้าไปทำอะไร นะครับนะเห็นไหมล่ะ นะครับสนับสนุนสินค้าแล้วเอาสินค้าเขาซื้อไปแล้วสินค้ามันใช้งานไม่ได้สินค้า นะครับ อย่างอื่นยังโดนหลอกเลยนะครับเห็นไหมมันเอาของนะครับตลาดนัดมาเปลี่ยนกระปุกขายเอาอะนะครับไปสั่งของตลาดนัดมาใส่เปลี่ยนกระปุกขายเอาอะนะครับใครก็ตามดีเที่ยวนี่แต่ตัวตนตาขาวนะครับชาตินี้ตั้งชาติก็ไม่มีตัวตนหรอกนะครับนะ นะครับเอาไปนะครับเอาไปแอบผัวค่ะ <laughs> นะครับจริงๆนะครับคนประเภทพวกนี้นะครับลุงมงคลนะครับมองแล้วนะครับเนาะ นะครับคนประเภทพวกนี้นะครับอย่าง FC ของเขาเนี่ยนะครับอย่าง FC ของเขาเนี่ยนะครับถ้าเลิกได้ก็เลิกเถอะนะครับถ้าเลิกได้ก็เลิกเถอะ นะครับแต่ที่จะไปติดตามจำเลยเนี่ยนะครับมันไม่มีประโยชน์หรอกนะครับมันไม่มีประโยชน์นะครับ นะครับลองไปศึกษาเรื่องนะครับเรื่องของหลักฐานต่างๆนะครับ FC ทางฝั่งจำเลยนะครับลองไปศึกษาในเรื่องของหลักฐานต่างๆนะครับนะตรงนี้แหละ นะครับลองไปศึกษาเรื่องหลักฐานต่างๆแล้วพวกคุณจะรู้แจ้ง นะครับจะรู้แจ้งนะครับนะจะรู้แจ้งเห็นจริงเลยนะครับว่าทุกวันที่ผ่านมานะครับจำเลยเนี่ยยังไงมันก็ไปไม่ถึงฝั่ง นะครับนะเรือส่งไปไม่ถึงฝั่งแน่นะครับนะล่มกลางทะเลอ่ะ นะครับยายสมควรนะครับไปค่ะนะครับเพราะยายอยากเที่ยวทะเลค่ะจิราพรสุขใส นะครับนะ นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลด้วยนะจ๊ะนะครับ